ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย พุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ได้โปรดรับเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อความเจริญ เพื่อความรุ่งเรือง เพื่อความคล่องตัวในการดำรงชีวิตแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด ขอความว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เป็น ไม่ได้ อุปสรรคทั้งหลาย ทั้งทางโลกและทางธรรม จงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
อิทัง ปุญญะภะลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า เทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราชโปรดโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอได้โปรดเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดนี้เทอญ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เป็น ไม่ได้ อุปสรรคทั้งหลาย ทั้งทางโลกและทางธรรม จงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho, พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho, พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho, พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Mātā